สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้หจก.สมเด็จง่วนเชียงนะครับ สาขาร้อยเอ็ด ได้มีโอกาสมามอบรถให้กับคุณอะไรครับ คุณอนิวุฒินะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ หนองคายเนาะ อยากจะถามคุณอนิวุฒิว่าออกรถคันนี้ใช้เงินกี่บาทครับ 40,000 บาทนะครับ เพื่อให้งวดมันลดลงนะครับ สภาพรถของเราเป็นยังไงครับ สภาพรถดี การบริการเป็นยังไงครับ
การก็ดีครับ
การบริการก็ดี เผื่อมีคนทางบ้านอยากจะได้รถต้องทำยังไงครับ ไปต่อตามเพจนะครับ ฝากเบอร์โทรเข้าเพจเฟซบุ๊กของสมเด็จง่วนเชียงนะครับ จะมีพนักงานโทรมาหา คุณอดิวุฒิได้ไปเซ็นสัญญาที่เต็นท์ไหมครับ ไม่ได้ไป ธนาคารออกมาเซ็นถึงที่
ครับผม
เรื่องผ่านรับรถเลย ครับ อย่าลืมนะครับ ท่านผู้ใดสนใจรถมือสองสภาพเยี่ยม หน้าเดิมเครื่องดีไม่มีชน ดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้ ต้องที่หจก.สมเด็จง่วนเชียงเท่านั้น ขอบคุณครับ ขอบคุณ